ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยครับทางด้านของสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซี พวกเขากำลังอยู่ในฟอร์มอันยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในฟุตบอลพรีเมียร์ลีกหรือฟุตบอลถ้วยก็ตามเพราะพวกเขาสามารถคว้าชัยชนะติดกันได้ถึง 8 เกมในทุกรายการ แต่ทว่าครับ 6 จาก 8 เกมที่เอาชนะคู่แข่งได้ฐานะของเดอะบลูไม่สามารถรักษาคลีนชีทได้เลย ซึ่งปัญหาหนึ่งที่ไม่สามารถปฏิเสธได้นั้นก็คือ ฟอร์มของนายด่านมือหนึ่งของพวกเขาอย่างโรเบิร์ต ซานเชสที่ไม่ค่อยนิ่ง จนมันครับได้นำมาสู่ข่าวที่เชลซีเริ่มที่จะแสดงความสนใจอยากได้ตัวเกรกอร์ โคเบลนายด่านจากทางเสือเหลืองมาเฝ้าเสาแทนนั่นเองแหละครับ โดยการเปิดเผยของบิลสื่อดังจากประเทศเยอรมนีครับได้ออกมาเปิดเผยว่าณตอนนี้ทางด้านของสิงห์บลูอย่างเชลซีเริ่มที่จะแสดงความสนใจอยากได้ตัวเกรกอร์ โคเบลนายด่านชาวสวิตเซอร์แลนด์ของทางเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ให้เข้ามาช่องโหว่เกมรับในฤดูกาลหน้าแถมยังเป็นที่คาดการณ์กันว่าค่าตัวของโคเบลครับน่าจะสูงถึงราวๆ58 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หากพูดถึงในช่วงที่ผ่านมาครับโรเบิร์ต ซานเชสนายด่านชาวสเปนนั้น เจ้าตัวยังคงถูกตั้งคำถามว่าเขานั้นเหมาะสมแล้วหรือยังที่จะกลายเป็นมือหนึ่งในระยะยาวของสโมสรเพราะเนื่องจากที่ผ่านมาครับมีบ่อยครั้งที่เขานั้นแสดงความผิดพลาดส่วนบุคคลจนมันนำมาซึ่งผลเสียต่อทางสโมสร ส่วนในรายของเกรกอร์ โคบิลครับปัจจุบันเขาคือมือหนึ่งของทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ชาติที่พัฒนาโกลคีปเปอร์ฝีมือดีหลายต่อหลายคนออกมา เจ้าตัวนั้นเริ่มที่จะไม่พอใจกับการขาดความสำเร็จของสโมสรอย่างดอร์ทมุนด์เพราะแม้ว่าสโมสรครับจะไม่มีหนี้หรือมีรายได้เข้ามามากแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่เชื่อว่านักเตะบางคนต้องการก็คือความทะเยอทะยานในการคว้าแชมป์ซึ่งถึงณตอนนี้มันก็มีแนวโน้มครับที่ทางด้านของดอร์ทมุนด์อาจจะไม่สามารถทำอันดับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าได้ ซึ่งนี่เองครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีสำหรับเชลซีในการเข้าเจรจากับทางเสือเหลือง เพื่อทำการคว้านายด่านวัย 27 ปีรายนี้มาร่วมทีม ซึ่งแน่นอนครับว่าอย่างที่บิลได้กล่าวไปข้างต้น คาดว่าค่าตัวของนักเตะน่าจะอยู่ที่ราวๆ 58-66 ล้านปอนด์เพราะเนื่องจากโคเบลครับยังคงมีสัญญาในทีมซิกแนลอีดูนาพาร์คไปจนถึงปี 2028 นั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ